ดีค่ะชื่อคุณอะไรคะ
ภารวีค่ะ
คุณภารวีชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
ชื่อปาย
คุณป่าย
ค่ะ
สะกดไงนะคะ
ปอปาไม้เอกสระออยอยักษ์ค่ะ
อ๋อคุณป่ายนะคะค่ะ คุณป่ายตอนนี้เรียนอยู่คอร์สอะไรคะ
อ่า เอ็น สองค่ะ
ค่ะปัจจุบันศึกษาหรือทำงานอยู่คะ
ทำงานค่ะ
ทำงานบริษัทอะไรคะ
ฮากูโฮโดะค่ะ
ทำอยู่แผนกอะไรเหรอคะ
เป็น เอ อี ค่ะ
เป็น เอ อี เหรอคะค่ะ งั้นอยากทราบเอ่อถึงแรงบันดาลใจอะไรบ้างคะที่คุณป่ายเอ่ออยากมาเรียนกับอาจารย์แบงค์ค่ะ
ก็จริงๆก็ คือเรียนภาษาญี่ปุ่นมาตั้งแต่ตอนมาตอน มหาลัยอยู่แล้วค่ะ แล้วก็ ก่อนหน้านี้เคยทำงานที่ใช้ภาษาญี่ปุ่น
อ๋อค่ะ
ค่ะ แล้วก็เหมือนทิ้งหายไปประมาณปีนึงอะไรเงี้ย ก็เลย กลับมาเรียนใหม่ เหมือนแบบมาฟื้นฟู
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะป่ายได้มาเรียนกับอาจารย์แบงค์แล้วประทับใจอาจารย์แบงค์ตรงไหนบ้างคะ
ก็สอนดีค่ะ อาจารย์เป็นคนเก่งอะค่ะ ก็เวลาแบบสอนก็แบบเหมือนไม่ได้สอนแค่คำศัพท์นี้อันเดียวก็จะสอนแบบลึกไปถึงแบบ มาจากไหนแล้วมีแตกไปตัวอะไรบ้างอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ความหมายก็คือ คือก็จะได้ความหมายที่แบบเราเข้าใจจริงๆ เห็นถึงความแตกต่าง จริงๆก่อนหน้านี้ก็เคยเรียนกับแบบอย่างอาจารย์สอนภาษาญี่ปุ่นเงี้ยเขาเป็นคนญี่ปุ่นแต่ว่าคือเวลาที่เขาอธิบายอะไรแล้วเงี้ยความหมายอ่ะมันมันอาจจะเหมือนแบบยังกำกวมอยู่เรายังไม่เข้าใจแบบแท้จริงแต่คือเหมือนถ้าเราอันเราเรียนกับอาจารย์แบงค์คืออาจารย์แบงค์เขาสามารถแบบบอกได้ว่าความแตกต่างของอันเนี้ยคืออะไรอะไรเงี้ยค่ะ ก็เข้าใจแบบได้ชัดเจนมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ แล้วการที่อาจารย์นัดสอนเสริมตลอดจนมี pre-test ทั้งหมดสามครั้งคุณป่ายมีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ <laughs> ก็ ก็ดีค่ะมันมันทำให้เราเหมือนแบบต้องรู้สึกกระตือรือร้นตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยก็มันเป็นมันเป็นสิ่งที่เหมาะสมกับคนที่แบบเตรียมตัวอยากจะสอบแบบจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
บรรยากาศในห้องเรียนเป็นไงบ้างคะ
บรรยากาศดีค่ะก็ ก็อาจจะนานไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ก็ก็ดีค่ะไม่ไม่ได้แบบรู้สึกเบื่ออะไรค่ะ
ค่ะ คุณป่ายมีอะไรฝากบอกถึงอาจารย์แบงค์บ้างคะ
ก็ <laughs> ก็ เออ <laughs> ก็ อืม ก็ ก็ขอบคุณค่ะที่แบบว่ามาเอ่อมาเปิดโรงเรียนแล้วก็ให้ความรู้นักเรียนอะไรค่ะก็ทำให้แบบมีคนที่แบบชอบภาษาญี่ปุ่นแบบได้ได้มีหนทางในการที่จะมาศึกษาแล้วก็ได้อ่า ได้ได้ ได้ความรู้ต่อไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณป่ายค่ะ